เห็นป้ายนี้นะครับก็รู้แล้วว่าถึงร้าน ของอร่อย ร้านนี้นะครับก็อยู่ตรงต้นฉำฉาใหญ่ หน้าวัดธงไทยยารามเนี่ยแหละครับ หน้าร้านเขาก็แบบบ้านๆนะครับต้องบอกว่าเป็นร้านที่อยู่ในพื้นที่ชนบทแต่อยู่ติดถนน พิจิตรตะพานหิน นี่เป็นหมูกรอบที่อยู่หน้าตู้ พามาร้านนี้บ้านๆนะครับ อยู่หน้าวัด หน้าวัดน้ำโจนใต้นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้ต้นฉำฉา อะไรอร่อยเดี๋ยวจะให้ดู
ไข่เข้าท้อพัดแล้ว ไข่เข้าท้อพัดแล้ว
ตอนนี้นะครับเมนูเด็ดที่เขากำลังจะทำให้ผมกิน นั่นก็คือเนื้อเปื่อย ผัดกะเพรา ตอนนี้กำลังเอาพริกกระเทียม โอ้ยกินนะคุณหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูหน่อยสิอะไรเนี่ยเนี่ย
เนื้อเปื่อยจ้า
เดี๋ยวเนี่ยเนื้อเปื่อยนะครับเนี่ยเนื้อเปื่อยเปื่อยที่เขาใส่ นะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อเปื่อยผัดกะเพราและข้าวขายจานเท่าไหร่ฮะเนี่ย
หกสิบบาทจ้า
หกสิบบาทนะครับ ไข่ดาวด้วยนะครับ ให้เขาเหอะเนื้อแพง เสิร์ฟแล้วครับ
นะครับแคบหมู ที่จะไม่เหลือถึง ห้าโมง อันนี้ต้ม แคบหมูก็ กินนะไม่ได้ขาย มีแต่คนสั่ง
เขากินคู่กันก็คือมีน้ำซุปเล้งให้ด้วย อันนี้ก็คือต้มแซ่บนะฮะ บอกว่าให้ทีมข่าวชิมก่อน
อืม
ว่าผ่านไหมถ้าผ่านบอกจะทำขาย
อืม ลองก่อน
มีแคบหมูกรอบๆให้กินด้วยให้กินคู่กับผัดกะเพราเขาบอกว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันจะอร่อย เดี๋ยวต้องพิสูจน์ครับ ร้านเปิด พนักงานชิมของผมนะครับ เป็นท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัด
สุดยอด
พิจิตร
อร่อย อร่อยครับสมคำล่ำลือ อ้าวถ่ายแล้ว
อืมเนี่ยครับ ข้าวผัดกะเพรา เนื้อเปื่อยเป็นเอ็นนะฮะ อร่อยครับ
อื้อหือ
อืม
คำใหญ่ยังวะ
อืม อืมอืมอร่อยอร่อย
เอาคำหนึ่ง
อืมเออ
อืม